สวัสดีค่ะ อันดามันทอล์คค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำตามสัญญาที่ให้คุณผู้ชมไว้เมื่อวานนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาหัดทำแล้วก็เรียนรู้ศิลปะที่เรียกกันว่าเดคูพาจกับเจด้ากันต่อก่อนอื่นสวัสดีเจด้าก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ค่ะ ส่วนคุณผู้ชมนะคะยังคงมีส่วนร่วมกับทางรายการได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 เช่นเคยนะคะ ระหว่างที่เราเรียนกันไปถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ตลอดรายการค่ะ เอาล่ะเจด้า เมื่อวานเราคุยกันหน่อยนึงเนาะ
ค่ะ
ว่าเดคูพาจคืออะไร บอกว่าเป็นที่นิยมในต่างประเทศ
ใช่แล้ว
เปิดสอนด้วยอ่ะถ้าอย่างนั้นถ้าให้เจด้าอธิบายว่าศิลปะชนิดนี้ล่ะที่เรียกว่าเดคูพาจมันคือศิลปะแบบไหน
เดคูพาจเป็นศิลปะแห่งการผนึกวัสดุลงบนสิ่งของต่างๆที่เราเห็นนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไม้จักสาน
อืม
แม้พลาสติกนะคะ พลาสติกเหมือนเคสเหมือนมือถือ
อืม
ถังพลาสติกอะไรที่เป็นพลาสติกก็ทำได้นะคะบนสังกะสี
ค่ะ ค่ะอย่างด้านนู้น
เครื่องปั้นดินเผา
ได้หมดเลย
ได้ด้วย เครื่องปั้นดินเผาเจด้าเคยทำออเดอร์เป็นครกเดคูพาจอย่างสวยงามแต่งครัวสวยมากเป็นครกค่ะเครื่องปั้นดินเผาก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำได้เกือบทุกวัสดุเลย
อืม
ทีเดียว
ค่ะแล้วทำไมเจด้าถึงมารู้จักกับศิลปะชนิดนี้ได้จนตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นครูสอนแล้วล่ะ
เพราะว่าเจด้าเนี่ยทำเดคูพาจลูกแรกตอนนั้นนะคะ แล้วก็ถือไปขึ้นเครื่องบิน แล้วก็แอร์โฮสเตสชอบมาก
อืม
ก็คือตามจะขอซื้อลูกนั้นให้ได้ เราก็เลยบอกว่า
กระเป๋าด้านหน้าตรงนั้นเนาะ
ใช่ค่ะกระเป๋าที่เป็นโจรสลัดนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยมีความคิดว่าเออเขาชอบมากก็เลยรับออเดอร์เขามาทำตอนนั้นนะคะ
อืม
เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะมีนักเรียน ซึ่งซึ่งเจด้ามีศูนย์ศิลปะอยู่ด้วยที่ที่เรียนวาดรูปเขาก็มาถามว่าอาจารย์ทำไมทำไมไม่มีสอน สอนที่ภูเก็ต
ค่ะคนที่ไม่สันทัดเรื่องของงานศิลปะสามารถทำเดคูพาจได้ไหม
เดคูพาจเป็นงานศิลปะที่ถ้ารู้เทคนิคแล้วจะไม่ยาก เหมือนวันนี้เราก็จะมาเผยเทคนิคเดคูพาจเบื้องต้นให้ให้ให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
สามารถทำเองก็ได้
ถ้าอย่างนั้นเรามาลองทำดูก่อนอื่นเลยอุปกรณ์ที่ทำเดคูพาจต้องมีอะไรบ้าง
ค่ะ อย่างแรกนะคะก็ต้องมี
อ่ะ
ของที่เราอยากจะผนึกลงไปนะคะ ของที่เราอยากวันนี้เป็น
ค่ะวันนี้เป็น กระเป๋า
กระเป๋าเป็นจักสานนะคะ
ก็บ้านเราอะเนาะก็มีง่ายๆอืม
ใช่ซื้อจากโอท็อปค่ะ ง่ายๆข้างในก็จะบุเรียบร้อยนะคะมีมีมีกระเป๋าเรียบร้อยเราก็จะมาเลือกลาย
ค่ะ อืม กระดาษที่เราจะผนึกลงไป
แนปกินนะคะ นี่คือกระดาษทิชชู่ซึ่งมีลวดลายต่างๆนะคะ
ค่ะ
ในวันนี้เราจะเลือกเป็นดอกไฮเดรนเยียสวยงามนะคะ
กระดาษอ่ามันต้องเป็นกระดาษเช็ดปากอย่างนี้เท่านั้นหรือเปล่าหรือว่าเป็นอย่างอื่นก็ได้
เป็นกระดาษแนปกินเป็นกระดาษของขวัญก็ได้ให้มันบาง
ค่ะ
แล้วด้านหลังไม่มีลายอะไร เนื่องจากว่าเวลาเราทำเดโคพาจนะคะ
ค่ะ
ถ้าด้านหลังมีลาย สมมุติบางคนอยากทำเป็น หนังสือ magazine ภาพสวยๆจะเอามาลงมันผนึกลงไปเสร็จข้างหลังมีตัวหนังสือมันก็จะลอยขึ้นมามันก็จะไม่มีความสวยงามนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าเป็น napkin ก็คือจะดีบางคนก็ใช้เป็นเดโคพาดผ้า
ผ้า
ใช่ค่ะผ้าก็สามารถทำได้
อืม
เราก็สามารถเอาผ้าลายผ้าที่เรามีอยู่แล้ว
ค่ะ
บางคนหาซื้อ napkin ไม่ได้นะคะทิชชู่ตัวแบบนี้ไม่มีที่ที่บ้านก็สามารถเอาเศษผ้าเหลือๆก็มาทำเป็นเดคูพาด
ค่ะ แต่ต้องเป็นผ้าที่บางหรือผ้ายังไงก็ได้
ควรจะเป็นควรจะเป็นผ้าที่เป็นผ้าฝ้าย
อืม
ค่ะถ้าเป็นผ้าที่เป็นลื่นเกินมันมันจะมันยู่ตัวไปอยู่ด้วยกันมันจะทำยากนะคะ
ค่ะ
เป็นผ้าก็ได้
อืม
แล้วก็อุปกรณ์วันนี้นะคะนอกจากจะมี napkin แล้วก็มีกระเป๋านะคะ
อือฮึ
แล้วก็แปรงนะคะแปรงชนิดต่างๆสำหรับทาสีทาแวนิชแล้วก็ทากาวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราวันนี้ก็จะมีนะคะ ก็คือสีอะคริลิก อะคริลิก
ต้องเป็นสีค่ะ
สำหรับทำ background
ค่ะ
เราอยู่ที่ว่าสมมุติเราอยากได้สีขาว
ค่ะ
ใช้เป็นสีอะคริลิกนะคะ
เห็นบางอย่างอย่างลงสังกะสีอันนั้นก็จะทาอะคริลิกเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะอะคริลิกเหมือนกัน
ถ้าเราไม่อยากเราอยากได้เป็นสีแบบธรรมชาติ
ก็สามารถทำได้
ไม่ต้องทาสีอะคริลิก
ไม่ทาสีก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
อนอกจากสีแล้วนะคะเราก็จะต้องมีกาวลาเท็กซ์กาวลาเท็กซ์เหมือนที่ตอนสมัยเราเราไปโรงเรียนขาวๆขุ่นๆแต่ว่าจะเป็นลาเท็กซ์สำหรับเดคูพาโดยเฉพาะนะคะเพราะว่าถ้าใช้ลาเท็กซ์ธรรมดา
ไอ้ขาวขุ่นๆนะนะ อ่า ค่ะ
ความหนืดมันจะต่างกันถ้าใช้ตัวนั้นนะคะ สักครู่หนึ่งมันมันจะเป็นลาเขียวขึ้นในผลงาน
โอเค
ไม่คุ้มค่ากับการรอในการทำนะคะ
ค่ะ อุ้ย
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น แลกเกอร์เป็นเป็นอะคริลิกเคลือบ
ค่ะ
สำหรับไม่ให้ไม่ให้ผลงานเนี่ยมีรอยขูดขีดหรือว่าหลุดล่อนออกป้องกันน้ำนะคะป้องกันความสกปรกทุกอย่าง
อืม ค่ะ
สามารถเเพิ่มความคงทนให้ให้ชิ้นงานของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เราก็จะต้องมีฟองน้ำ
อืม
สำหรับผนึกงานเข้าไปนะคะแล้วก็มีน้ำ แล้วก็วันนี้
เดี๋ยวก่อนจะไปถึง <laughs> มีมีไดร์เป่าผมด้วย
มีไดด้วย <laughs> มีไดด้วยนะคะทำให้แห้ง
ค่ะถามอย่างนี้เจด้าพอเราได้อุปกรณ์ อุปกรณ์ต่างๆในท้องตลาดในบ้านเราตอนนี้
ค่ะ
มันหายากหรือว่าต้องไปซื้อ
อืม
มีที่จำหน่ายเฉพาะ
ก็สามารถซื้อ กว่านะคะวัสดุแต่ภูเก็ตน่ะก็จะมีที่ที่
ค่ะ
Jayda Gallery and Hobby House นะคะเพราะว่าของเราเป็นเปิดเป็นเป็นที่สอนเดโคพาดเลย ก็สามารถซื้อตามร้านเครื่องเขียนได้บ้างแต่ก็ไม่ไม่ไม่ครบถ้าพวกแปรงพวกเนี้ยอะคริลิกซื้อได้
ค่ะ อือฮึ
พวกตัวเอ่อลาเท็กซ์สำหรับเดโคพาดไม่มีก็มาหากระดาษก็มีมีมีที่
กระดาษ ที่
Jayda Gallery and Hobby House เหมือนกัน
ค่ะลายที่เขานิยมกัน ส่วนใหญ่เวลาคนไปเลือกซื้อ
ค่ะ ถ้าเดือนนี้เลยก็ดอกไม้เพราะว่าวันแม่คนก็จะมาออเดอร์กระเป๋าหรือก็มาเรียนกระเป๋าให้ให้คุณแม่นะคะแล้วก็ลายสัตว์เลี้ยง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม เห็นมีเยอะเลยอย่างนี้
ค่ะลายสัตว์เลี้ยงน่ารัก ต่างๆแล้วก็ดอกไม้เนี่ยจะเป็นที่นิยมที่สุดนะคะ
ลายดอกไม้ก็มี
ค่ะ
ลายสัตว์เลี้ยงก็มีนะคะ
มีหลายลาย
สีเยอะแยะมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแบบจีนแบบโอเรียนเทลอะไรก็มีนะคะ
ค่ะ เอาล่ะ เมื่อได้อุปกรณ์ครบละ ตอนนี้ลงมือทำกันเลยล่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะ
เรามีอุปกรณ์แล้วนะคะอย่างแรกเลย
ค่ะ
อะคริลิกนะคะ สำหรับทำ background
อือฮึ
พื้นหลัง นะคะแล้วก็
ปริมาณนี่ก็นี่ก็คือดูตามชิ้นงานวัสดุที่เราจะใช้
ดูตามชิ้นงานค่ะใช่แต่ไม่ควรเทมากเกินไปในครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเอ่ออะคริลิกจะเป็นสีไม่ไม่เหมือนสีน้ำมัน
มาเดี๋ยวช่วย ค่ะ
มันจะแห้งแห้งเร็วมาก
ค่ะ โอเคต้นช่วยปิด
นะคะ
ยังไงต่อคะ
แล้วก็ อะคริลิกเราควรจะเลือกแปรงที่มี ความแข็ง
อือฮึ
ซื้อร้านวัสดุก่อสร้างก็ได้นะคะ
ค่ะ
จะมีความแข็งเนื่องจากว่าเราต้องชอนชัยไปในกระเป๋า ก่อนจะใช้แปรง
ค่ะ แปรงแช่น้ำอืม
ค่ะไม่นั้นเดี๋ยวมันจะไปอยู่ในกระเป๋าเป็นแบบชุ่มไปหมดเลย
ค่ะ
จะไม่ดี
ก็เอาแปรง
ค่ะ
จุ่มไปในน้ำ แล้วก็มาบิด
ใช่
เออมาเช็ดกับ
ค่ะ
กับผ้าก่อน
ด้วยความที่กระเป๋าเล็กนะคะวันนี้เราก็สามารถเอามือเข้าไปข้างในจับได้
อืมค่ะ
สังเกตนะคะเวลาลงสี มันจะมีเส้นใยของผักตบนะคะ
อืม ค่ะ
เราต้อง สไลด์ตามเส้นของมันนะคะถ้าขวางแล้วมันจะไม่สวย
อืม
อ่า อ่าทาอย่างนี้นะคะต้องหมุนเพราะว่าเออมันมีช่องของมันนะคะถ้าไม่หมุนมันจะเป็นเหมือนตามดเวลามันแห้งจะไม่สวยนะคะ
อ๋อหมุน ถ้างั้นเราเลือกใช้แปรงที่ขนาดเล็กได้ไหม
ก็ได้ค่ะแต่ว่าก็ต้องใช้เวลานานกว่านี้หน่อยหมุนหมุนแล้วก็ปาดหมุนแล้วปาดนะคะ
อ๋อ คือตามแนวเส้นใยของเขา
ใช่ค่ะตามแนวของเส้นใยไม่ไม่ไปฝืนเส้นใยไม่นั้นเวลาสีเกาะกันมากแล้วมันจะแตก
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลงสีอะคริลิกเนี่ยคืออ่าลงครั้งแรกนะคะ อย่างนี้ ไปทั้งใบ
ค่ะ
เสร็จแล้วเอ่ออย่าเพิ่งลงครั้งที่สองเป่าก่อนเป่าให้แห้งสนิทเลยนะคะแล้วลงอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ คือทาทั้งใบ
ใช่ค่ะ
ให้มันแห้งไม่ต้องรีบว่า
ทาทั้งใบ
โอ้โห เดี๋ยวสีมันจะ
ค่ะแล้วก็หมุนไปแล้วก็ทาไปหมุนเพื่อให้ช้อนเข้าไปนะคะแปรงนี้จะเป็นแปรงที่ช้อนใช้เข้าไปในวัสดุของเนี่ยหมุนแล้วก็ทาจนทั่วทั้งใบ
ไม่ซึมซับ ค่ะ อืม ค่ะ
สองครั้งนะคะ อย่าอย่าเกินนั้น
อืม แต่ครั้งแรกนี่ก็คือปล่อยให้แห้งก่อน
ค่ะเป่าเป่าใช้ไดร์เป่าดีกว่า
ใช้เป่า ค่ะ
ค่ะพอเป่าให้แห้งเสร็จทั้งใบนะคะ
ปึ๊บ
มันก็จะเป็นเหมือนที่เจด้าเตรียมมานะคะ
แบบไหน ค่ะ เสกมาเป็นแบบนี้เลย <laughs> ทาครบละสองครั้ง
อันนี้ อันนี้คือ สองสองสองครั้งจะเห็นว่ามันจะเหมือนขนมเค้กเลยจะมีความเนียนขาวสวย
ค่ะ โอ้โหหน้าขาวมากอืม ค่ะ
ต่างต่างจากอันแรกนะคะ
ค่ะ อ่า
พอถึงขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาลง
ค่ะ
กาวลาเท็กซ์นะคะ
อ่ะมา
กาวลาเท็กซ์กาวลาเท็กซ์นะคะ
ค่ะ
ก็ กาวลาเท็กซ์ลงครั้งเดียว
ก็ลงไปทั้งใบ
ใช่ค่ะต้องลงทั้งใบเพื่อเพื่อเพราะว่าเวลาเราทำดอกเนี่ยบางทีเราเราวางองค์ประกอบเราเราจะไม่รู้ว่าตรงไหนบ้างที่ว่าเราเราอยากจะตัดแปะลงไป
ไม่ได้ติด ค่ะ
บางทีลงไปแล้วถึงรู้ว่าไม่มีกาวก็จะเสียจะมันจะเสียเสียภาพที่เราตัดไว้นะคะ
ค่ะ
ลงกาวก็ต้องลงเนี่ยค่ะจิ้มจิ้มไปนะคะแล้วก็ช้อนไป เพราะมันจะมีรูรูของมัน
อย่าง ครั้งแรกที่เราลงสีอะเราเอาแปรงไปจุ่มน้ำก่อนให้มันเปียกแต่ว่าสำหรับกาวนี่แปรงต้องเปียกน้ำไหมหรือว่าใช้แปรง่แห้งๆจุ่มกาวได้เลย
ค่ะ เอ อ แปรงแห้งได้ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ากาวมันมีความหนืดของมันอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็แปรงสำหรับกาวนี้จะไม่แข็งนะคะเป็นแปรงขนอ่อนนิดนึง
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ทาทั้งใบเหมือนกัน
ช้อนไปค่ะยกเว้นหูเพราะหูเราไม่ได้ติดนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวหูเราจะทำวิธีสปอน ก็คืออพิมพ์ด้วยฟองน้ำลงไปสำหรับคัดดอกขึ้นมาทาไปอย่างนี้นะคะ ทาทั้งใบเลยแต่ว่ามั่นใจว่าเออทาเก็บทุกรูนะคะทุกมุมเนี่ยเสร็จแล้วก็เป่าเหมือนกัน
เป่าให้แห้ง
ใช่ค่ะเป่าให้แห้ง
แล้วอย่างนี้กระดาษมันจะติดกับกาวได้ยังไง
เราจะรู้ว่ากระดาษเนี่ยมันจะมีสื่อในการที่เอาเอาแนปกิ้นลงไปผนึกในนี้หรือว่าผ้าผนึกลงไปนะคะเราก็ต้องทาไปแม้ว่าใต้ก้นก็ต้องทานะคะทาหมดเลย
ค่ะ
ทาไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็เป่า เป่าให้แห้งสนิทเลยนะคะ
ให้แห้ง ค่ะ ไอ้ขั้นตอนการลงสีอะคริลิกสองครั้ง กับทากาวให้แห้ง ใช้เวลาส่วนใหญ่มันใช้เวลาประมาณ
ก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเราเราเราทาสีเราก็ต้องมาเก็บรายละเอียดดูว่ามันมีความสวยงามพอไหมเออมันเนียนขนาดไหน
กี่เป็นชั่วโมง ค่ะ
อันนี้คือเป็นเบสิกอย่างแรกที่ที่นักเรียนจะต้องเรียนนะคะ มันจะมีขั้นตอนหลายหลากมากบางบางคนลูกค้าบางคนก็จะชอบแบบงานดิบ ก็คือปาดแค่ครั้งเดียวให้เก็บรายละเอียดการเป็นจักสานไว้มาอยู่ที่ที่ที่นักเรียนอยากจะเรียนแบบไหน
อืม อือฮึ ค่ะ เหมือนอย่างนี้เหมือนตัวอย่างอะก่อนที่จะติดนี่คือนี่ก็บ้านเป็นบ้านสัตว์เลี้ยง
ใช่ค่ะบ้านบ้านน้องแมวน้องหมานะคะ
นะคะ อันนี้ก็ข้างในไม่ทาก็ทาแต่ด้านนอกอ่า
พอเคลือบแล้วก็จะคงทนนะคะ
ค่ะ อ่า
พอเราเป่ากาวแห้งแล้วนะคะเป่าเรียบร้อยอ่าบางคน
ค่ะ
กาวชั้นทาหรือยังลืม
อืม
อ่าเช็คได้นะคะเอามือชุบน้ำ แล้วก็มาจิ้มตรงนี้ถ้ามีความลื่นคุณเปิ้ลจับดูนี่คือลงกาวแล้ว
อ๋อใช่เพราะว่ากาวมัน
อ่าเช็คได้ ใช่กาวมันจะมีความหนืดขึ้นมา
อ่าใช่ใช่ใช่โอเค
นะคะ แล้วก็ลายที่เราเลือกเนี่ยวันนี้ก็คือ
ลายดอก
ลายดอกไม้นะคะ
ค่ะคือลาย
ลายดอกไม้ตัวนี้ อือฮึ ไฮเดรนเยียนะคะซึ่งเราจะทำสองหน้า
ค่ะ
ของกระเป๋าเราก็ต้องใช้
มันไอ้นี่มันอยู่ที่ว่า จินตนาการของเราแล้วล่ะว่าจะเอาแบบไหน
ใช่ ใช่ค่ะวางองค์ประกอบ
จะ ถ้าเกิดจะติดทั้งแผ่นก็ได้
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะตัดเป็นดอกอย่างที่เห็นก็ได้ใช่ไหมคะอย่างงานนี้เดี๋ยวก่อนจะ
ใช่ค่ะ